วันนี้นะคะเราก็จะแบบว่า มาทำกับแบบละครสั้น ละครสั้นตอนเดียวจบอะทุกคนตอนเดียวจบเข้าใจปะตอนเดียวจบ อุ้ยหูแมวน่ารัก คือแบบว่าเป็นตอนเดียวจบจริงๆเลยอะ จริงๆนะทุกคนมันคือตอนเดียวจบ เดี๋ยวดูซิเอาเมดหรืออะไร มันเป็นละครสั้น FC แบบว่าเรื่องตอนเดียวจบอะไรเงี้ย เรื่องของการเรื่อง เป็นละครสั้น FC ตอนเดียวจบนะคะทุกคน กดเข้าเกม เดี๋ยวโฆษณา นี่เข้ามาในเกมแล้วมาดูกันเลยเฮ้ย วันนี้จะต้องไปทำงานอีกแล้วน่าเบื่อจังเลย เฮ้ย ยังไงซะก็ต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวเจ๊ด่าเดี๋ยวแบบว่า พี่ทั้งสองคนเนี่ยจะด่า เดี๋ยวพี่ทั้งสองคนจะด่าเอา สวัสดีค่ะพี่ อ้าวสวัสดีจ้าทำไมมาช้าจังล่ะจ๊ะ พี่คะพี่ปิดเพลงได้ไหมคะหนูไม่อยากฟังเพลงอ่ะเอ้า แต่ร้านมันจะเงียบแล้วจ้าไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่
หุ่นแบบไหนก็แล้วแต่จะหุ่นเป๊ะนะคะหุ่นเซียมีเจ้าเนื้อคุณสามารถใส่ได้เลยเพราะเป็น free size ที่สำคัญก็คือขอบมันไม่ใช่ยางยืดที่จะมากดทับบางคนมีพุงใส่แล้วมันปลิ้นเป็นยางยืดมันก็อาจจะย้วยหรือพับแต่ของโรเจอร์เนี่ยใส่สบายด้วยเนื้อผ้าของเขาก็เป็นไดเทค 90%
งั้นเอาเพลงเท่านี้ได้ไหมล่ะ ได้ค่ะเจ๊ได้แบบนี้ได้ค่ะ โอ๊ยร้านเงียบจัง โอเคนะ มีอะไรเหรอคะเจ๊ ก็วันเนี้ย เจ๊สองคนเดี๋ยวจะทำงานกันสองคน อ๋อโอเคค่ะเจ๊ โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวไปทำงานร้านอื่นหรือไปเที่ยวก็ได้นะจ๊ะแต่ตั้ง แต่งชุดเมดนะจ๊ะจะได้รู้ว่ามาจากร้าน ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า อ้าวสวัสดีค่ะ เอ้ยฮัลโหล ฮัลโหลครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่เอาดีกว่าหิวแล้วหิวอยากจะกินจังเลย หิวมากเลยนะ วันนี้เรากดภารกิจได้อะไรนะอ๋อโอเคภารกิจแค่นี้ง่ายมาก อยากจะกินแอปเปิลสักหน่อย กินแอปเปิลแล้วก็ไปที่ทะเล ไหนหน้าแอปเปิล แอปเปิลเท่าไหร่ ว้าวแอปเปิลเดี๋ยวไปกินที่ริมทะเลดีกว่า เอารถโอ้ยฉันต้องวิ่งไปเหรอเนี่ย อะไรกันนะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกฉันต้องรีบไปดีกว่า กินก่อนดีกว่านะ อุ๊ยอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยถึงจะลูกใหญ่ แต่ก็อร่อยนะ เฮ้ย แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าตัวเบาแปลกๆนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวฉันเบามากโอ๊ยฉันบินได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวอุ๊ยฉันบินได้ เฮ้ยช่างเถอะนะ ฉันบินได้ฉันต้องทำตัวเป็นปกตินะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเปลี่ยนชุดแล้วโอ้ ชุดที่ซื้อมาใหม่นี่เซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหมาะกับหุ่นเรามากเลย รีบ เรางั้นเราบินไปดีกว่าเห็นเขาบอกว่าจะมีเกาะร้าง เราเนี่ยบินหาจับปลาดีกว่า <laughs> อุ้ยนั่นไงปลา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  อุ้ยน่ากินจังเลยนะ ปลาอะไรเนี่ย อะ ได้ปลาทูมาแล้ว อุ้ยน่ารักตัวนี้หายากตัวนี้หายากนะ เอาตัวนั้น โอ้โห โอเคนะ โหโอเคเหมือนกันนะเนี่ยรีบบินกลับบ้านดิเอ้า ฉันจะกลับได้ทางไหนล่ะ จะกลับบ้านไม่ได้แน่เลย โอ๊ย รีบดำน้ำหายไปแล้วเนี่ยตายแล้วนะ เอา โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว สิ เดี๋ยวครับอ๋อ GPS ฉันทำไมเป็นเรือนแบบนี้นะ โอ้เดี๋ยวฉันวาร์ปได้ด้วยเหรอเนี่ยโทรศัพท์ฉันสามารถพาฉันวาร์ปได้ โอ้โห ฉันวาร์ปกลับมาตรงที่แบบนี้เลยเหรอเนี่ย แต่งชุดอย่างนี้ไปหารุ่นพี่ไม่ได้หรอก รีบเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เอ้าฉันลืมชุดไว้แล้วก็ไม่มีชุดใส่อีกอะอะไรกันเนี่ย ฉันแบ่งปลาให้รุ่นพี่กินบ้าง ส่วนปลาตัวนี้ก็จะต้องเป็นของฉัน ฉันบินได้ อ๋อ รุ่นพี่คะ รุ่นพี่ รุ่นพี่คะกินปลาหน่อยไหมคะ กินได้ครับน้อง สวัสดีค่ะรุ่นพี่ รุ่นพี่ ไม่เอาเหรอครับ กลัวปลาตายจังเลย ฉันว่าฉันจะลองจีบรุ่นพี่คนนี้ดู นี่พวกเธอ พวกเธอ ว่าไง ฉันจับปลาได้ด้วยแหละ เฮ้ย จริงเหรอ โอเคนักเรียนไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวให้มันอยู่ในน้ำนี่แหละ เอ๊ะ ฉันจะทำอะไรให้รุ่นพี่ดีนะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวจับปลาไปให้รุ่นพี่กินดีกว่า รุ่นพี่อาจจะกินก็ได้นะ ยีสองคนนี้นะ รุ่นพี่คะ กินปลาค่ะ